สวัสดีครับวันนี้พี่เอกเอาแปลนบ้านฟอร์มตัว L นะเอามาฝาก ตัวแปลนบ้านหลังนี้นะครับเราแยกในส่วนของบ้านรับรองกับตัวพื้นที่จอดรถออก บ้านตรงนี้คือให้คนดูแลอยู่อาศัยได้พี่เอกเอาตรงนี้ไว้ด้านหลัง เพราะว่าไม่ต้องการให้อาคารหลังเล็กเขามาบังตัวบ้านนะครับก็จะทำให้บ้านหลังนี้มันเด่นนะครับพอเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ห้องโถงเลยนะครับจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับเป็นพื้นที่รับประทานอาหาร แล้วก็มีแผนที่ง่ายๆนะครับคือแล้วคุณก็แยกชุดครัวออกมาด้านหลังนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ซักล้างนะครับพื้นที่ห้องเก็บของตรงนี้แพ็คไว้ด้านหลังของบ้านเลยมุมระเบียงด้านหลังเนี่ยเราก็เจาะช่องนิดนึงขอให้มีต้นไม้สอดแทรกเข้ามาในตัวบ้านทำให้บ้านเนี่ยมันดูไม่ทึบไม่ตันจนเกินไปนะครับตรงขาตัว L เนี่ยนะครับเป็นห้องทำงานนะครับข้างนอกเนี่ยเราก็ทำเป็นระเบียงกว้างๆซะในขณะเดียวกันที่ชั้นสองด้านบนเนี่ยมันก็เป็นห้องนะครับก็ทำให้ตรงเนี้ยมันเหมือนมีหลังคาคลุมอยู่ข้างบนโดยปริยาย